สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องของดินในท้องถิ่น แต่ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนั้น เด็กๆทราบไหมคะ ว่าดินเกิดขึ้นได้อย่างไร และภายในดินมีส่วนประกอบอะไรบ้าง ถ้าเด็กๆไม่ทราบ งั้นเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย ดินคืออะไร ดินคือวัสดุธรรมชาติที่เกิดขึ้นจากการผุพังสลายตัวของหินและแร่ ตลอดจนการสลายตัวของซากพืชและซากสัตว์ ผสมคลุกเคล้ากัน โดยได้รับอิทธิพลจากสภาพแวดล้อม เช่น สภาพภูมิอากาศค่ะ เอ๊ะ แล้วส่วนประกอบของดินมีอะไรบ้างคะ เด็กๆทราบไหมคะ เด็กๆลองสังเกตสิคะ ว่าส่วนประกอบของดินมีอะไรบ้าง ส่วนประกอบของดิน ภายในดินจะประกอบด้วย แร่ธาตุ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อากาศ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และซากพืชซากสัตว์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แร่ธาตุเกิดจากการสึกกร่อนแตกสลายของหินเป็นชิ้นเล็กๆ น้ำช่วยละลายแร่ธาตุในดิน และให้พืชดูดธาตุอาหารจากดินไปใช้ค่ะ อากาศช่วยละลายและพาสารอาหาร นอกจากนั้นยังช่วยควบคุมอุณหภูมิของดินด้วยค่ะ ในส่วนของซากพืชซากสัตว์ มีสารอาหารที่ทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดีค่ะ ดินมีหลายชนิด ถ้าเราใช้การจับตัวของเนื้อดินและการไหลของน้ำผ่านดินเป็นเกณฑ์ เราสามารถแบ่งดินได้เป็นสามชนิด คือ ดินเหนียว ดินร่วน และดินทรายค่ะ ดินเหนียว เนื้อดินละเอียดจับตัวกันเป็นก้อน สามารถนำมาปั้นรูปทรงต่างๆได้ ระบายน้ำและอากาศได้ไม่ดี เหมาะสำหรับปลูกพืชบางชนิดที่ต้องการน้ำมาก เช่น ข้าวค่ะ ดินร่วน ประกอบด้วยดินเหนียวและดินทราย ผสมกันอยู่ในปริมาณที่เท่าเท่ากัน จับตัวกันเป็นก้อนได้น้อยกว่าดินเหนียว แต่ดีกว่าดินทราย ระบายน้ำและอากาศได้ปานกลางค่ะ ส่วนดินทราย เนื้อดินหยาบ ไม่จับตัวกันเป็นก้อน ระบายน้ำและอากาศได้ดีมาก อุ้มน้ำน้อย มีความอุดมสมบูรณ์น้อยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ต่อไปคุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่อง ประโยชน์ของดินแต่ละชนิดกันค่ะ เริ่มจากดินเหนียว ดินเหนียวใช้ในงานปั้นหรือการทำเครื่องปั้นดินเผา เช่น ภาชนะเครื่องใช้ต่างๆ และใช้ในการเพาะปลูก พืชที่ต้องการน้ำมากค่ะ ส่วนดินร่วนใช้ในการเพาะปลูกพืชทั่วไป เช่น พืชผักสวนครัวค่ะ และสุดท้ายค่ะ ดินทราย ดินทรายใช้ในการเป็นวัสดุก่อสร้าง เช่น การสร้างบ้าน สร้างถนน และการเพาะปลูกพืชที่ต้องการน้ำน้อยค่ะ ดังนั้น ดินแต่ละชนิดนำไปใช้ประโยชน์ได้แตกต่างกัน ตามลักษณะและสมบัติของดินค่ะ และก่อนจะจากกันวันนี้ คุณครูมีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆได้ลองเล่นกันค่ะ เด็กๆพร้อมไหมคะ พร้อมไหมเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นเกมพร้อมๆกันเลยค่ะ เกมเหมืองแร่มหาสมบัติ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเล่นเกมพร้อมๆกันเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะได้สมบัตินั้น เด็กๆจะต้องตอบคำถามคุณครูก่อนนะคะ ข้อที่หนึ่ง ดินเกิดจากอะไร เกิดจากการผุพังสลายตัวของหินและแร่ เกิดจากฝนที่ตกเป็นเวลานาน หรือเกิดจากการก่อสร้างบ้านเรือนคะ เด็กๆลองคิดสิคะ ใช่แล้วค่ะ เก่งมากๆเลย ดินเกิดจากการผุพังและการสลายตัวของหินและแร่ค่ะ สอง ข้อใดไม่ใช่องค์ประกอบของดิน อากาศ เศษเหล็ก แร่ธาตุ เด็กๆคิดว่าเป็นข้อไหนคะ ใช่แล้วค่ะ เศษเหล็ก เศษเหล็กไม่ใช่องค์ประกอบของดินค่ะ และข้อสุดท้าย ดินชนิดใดอุ้มน้ำได้ดี ระบายน้ำและอากาศได้ดี ดินร่วน ดินทราย ดินเหนียว เด็กๆคิดว่าเป็นข้อไหนคะ ใช่แล้วค่ะ เก่งมากๆเลย ดินร่วนค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้ คุณครูจะต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในห้องเรียนวิทยาศาสตร์ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย